อันนี้ First Flight ซูสามสิบครับให้คุณจำเนียงนะครับ ร้าน เนื้อทองเอนะครับ จังหวัดโคราชนะครับลำนี้
เอาใหม่ดิ
อะไร ครับลำนี้ First Flight ให้ร้านเนื้อทองเนื้อเนื้อทองเอ จังหวัดโคราชนะครับ ซูสามสิบค่ายหนึ่ง rc นะครับ ครับบินนิ่งกิ๊บนะครับ ปล่อยมือได้ ต่อไปแก้วให้เป็นคนบินครับ เดี๋ยวให้เราให้เราให้ตากล้องบิน อ่า ตากล้องบิน อันนี้เราเปลี่ยนเป็นตากล้องบินครับ ดูว่าจะร่วงไหม เครื่องบินอยู่นู่นนะเลี้ยวซ้ายมา ซ้าย ซ้ายมา ซ้ายดิ เอ้า
เอ้ย
ครับ เดี๋ยวเรา
ลงเหอะ
เดี๋ยวเราลงนะครับ ผ่านครับลำนี้ นี่ครับผ่านครับ ร้านเนื้อทองเอจังหวัดโคราชนะครับ